เพื่อนๆอย่าเสียใจนะฮะถ้าเกิดปิดการขายไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะฮะเรื่องปฏิเสธเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วหน้าที่ของเราคือนำเสนอครับนำเสนอเรื่องราวดีๆออกไปแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะตัดสินใจไม่ซื้อไม่เป็นไรถ้าปฏิเสธไม่เป็นไรไปหาคนต่อไปครับแต่เราอย่าปล่อยให้การปฏิเสธมันเสียเปล่าครับเราจะต้องมีเรื่องของการเก็บ list ศึกษาข้อมูลครับว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงปฏิเสธมันไม่ตอบโจทย์ตรงไหนเอามาพัฒนาครับเราได้เรียนรู้อะไรกับการปฏิเสธครั้งนี้แต่ไม่ต้องเสียใจถ้าเราคุยมาโอ้คุยมาตั้งนานเหนื่อยก็เหนื่อยสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าคิดดูก่อนไม่ซื้อแล้วก็ไม่เป็นไรขอให้เพื่อนๆมีความหวังครับว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่เขาประสบปัญหานั้นขึ้นมาแล้วเขาเคยคุยกับเราได้รับข้อมูลจากเราเขาอาจจะนึกถึงเราก็ได้ยิ่งถ้าเกิดเรามี LINE OA ด้วยเนี่ยมีการส่งข้อมูลส่งเรื่องราวหรือมีเว็บไซต์ให้เขาเข้ามาดูเว็บไซต์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของเราเนี่ยเขาอาจจะปิดการขายในอนาคตก็ได้นะฮะ คือการปฏิเสธเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจากตัวเราก็ได้นะเฮ้ยความน่าเชื่อถือเรายังไม่มากพอการปิดการขายยังไม่เฉียบยังไม่คมการพูดคุยยังไม่โดนยังไม่วกไปวนมาอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นปัญหาที่เราก็ได้หรือจะเป็นปัญหาที่เขาก็ได้นะว่าโอเคเขาอยากได้แหละแต่ว่างบประมาณยังไม่มากพอมันไม่พอจริงๆไม่รู้จะหาที่ไหนหรือเขารู้สึกว่ายังไม่สำคัญมากพอแค่อยากจะรู้ข้อมูลเฉยๆเราก็ทำหน้าที่ครับทำหน้าที่ไปฮะให้ข้อมูลให้ข้อมูลวันนี้เขาไม่ซื้อเราไม่เป็นไรอนาคตอาจจะมีโอกาสซื้อเราก็ได้นะเราอย่าไปโกรธเขาเราอย่าไปเสียใจพอเวลามีคนปฏิเสธผมนะส่วนใหญ่แล้วผมก็จะแนะนำให้เขารู้จักกับเว็บไซต์ผมแล้วผมก็จะเก็บเขาเอาไว้อยู่ใน Line OA พอผมมีเรื่องราวอะไรดีๆผมก็จะใส่ใน Line OA แล้วก็บอดแคสต์ไปหาเขาด้วยอย่างน้อยๆเขาก็จะได้ข้อมูลจากเราครับอาจจะเป็นข้อมูลอาจจะเป็นสาระที่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาสนใจอยู่แล้วสร้างความมั่นใจสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความเป็นเพื่อนถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ลูกค้าเราเขาก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้พอเขามีปัญหาเขาก็จะนึกถึงเราเป็นคนแรกช่วงเวลาที่เขาปฏิเสธเราไปเขาอาจจะบุญยังไม่ถึงก็เลยยังไม่มีโอกาสที่จะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปแก้ไขปัญหาให้กับเขาปัญหาเขาก็ยังคงอยู่ต่อไปวันใดวันหนึ่งที่เขาทนกับปัญหาของเขาไม่ได้เขาจะกลับมาหาเราและอย่าลืมนะฮะหน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ของตื้อง้อขอขายให้ลูกค้าใช้สินค้าของเราแต่หน้าที่ของเราคือไปช่วยแก้ไขปัญหาเมื่อเราเสนอตัวจะไปช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาแต่เขาปฏิเสธการช่วยเหลือของเรา ก็ช่วยไม่ได้แสดงว่าเขาไม่อยากให้เราช่วยก็ไม่เป็นไรเรื่องของเขาเราก็ ทำหน้าที่ของเราต่อไปครับช่วยเหลือผู้คนต่อไปแล้วก็เก็บคำปฏิเสธนั้นเอามาเรียนรู้เป็นประสบการณ์เอ๊ะทำไมฉันถึงปิดการขายเขาไม่ได้นะหรือว่าฉันตอบไม่โดนใจถ้าเกิดเขาถามแบบนี้ต้องตอบแบบไหน มาศึกษาเพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติม ว่าเฮ้ยต้องปิดการขายอย่างไร แบบนี้เป็นต้น ไม่ต้องเสียใจ อย่าเสียใจ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ next ครับ หาคนใหม่แล้วเรียนรู้กับการปฏิเสธที่ผ่านๆมาสำหรับคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือเข้ามาในแฟนเพจของผมก็ได้นะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอสร้างไอเดียให้กับเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยครับ ในแฟนเพจก็เข้ามาชมกันได้เลยนะฮะชมฟรีแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ